บัดนี้ ก่อนสิไกลกันนี้กะบ่มีน้อยยังแล้วสิแถมพร น้อสอนทรง อานิสงส์เด้อส่วนนี้ให้ไปสี ว่าสองทางนะให้แก่ดวงวิญญาณพ่อพี่บุญนายจิรวัตรมาที่ปีไข่ผู้เพิ่นตายนอไปแล้ว ว่ามาเด้อมา เอาบุญไปจาง ย่างขึ้นเบื้องถึงสวรรค์เอาไปฝันนรกให้มุนเพทลายมัง มาเอาบุญไปจาง โยมพี่บานท่านผู้ใหญ่ พ่อพี่บุญเอ้ยจ้างให้เพิ่นพาไป เมืองวิมานผ่านป่าไปคอย ท่าอยู่สวรรค์ พ่อพี่บุญนายเจรวัตรว่ามาเด้อ
มาเด้อพ่อเด้อมาหับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกและหลานเจ้าได้กระทำให้เฮ็ดให้ในมื้อนี้ คันว่าอยู่ฟากน้ำให้เจ้าขี่เรือมาเด้อพ่อเด้อคันว่าอยู่ทงหน้าให้เจ้าขี่มาพายมาฮอดแล้วให้ตั้งอกตั้งใจหับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกและหลานเจ้าได้เฮ็ดให้ทำให้ในมื้อนี้วันนี้เด้อพ่อเด
ว่ามาเด้อพ่อพี่บุญนายเจรวัตรมาที่ปีไข่นายวัชรราชโคตรคอยนี่แล้วว่ามาเด้อให้เจ้าขี่สร้างมา
้ อ
มา รับเอากองบุญ มา เอาไปเป็นทุนทรงหนุนไปเมือง พ่อพี่บุญนายวัชรานายจิรวัตรเอ้ยแต่เจ้าตายน้อยนะ กายาเจ้าไฟ ได้เผาอย่างจุดจีพ่อพี่บุญเออ นายเจียรวัตนายวัชระเอ้ยเหลือตั้งแต่อาทิมี แต่หูบทายเจ้าพอให้มวน ลูกเต่าหลานเจ้าได้นั่งเงีย บัดบ้านเพิ่นไปให้ก็ยังหู ว่าเต่ามา บัดบ้านเพิ่นไปนะ เพิ่นก็ยังโนเต่าโคงและยามเจ้าตายไปแล้ว พ่อพี่บุญนายเจียรวัตเอ้ยเจ้าสิอยู่จังได้เด้
มาเด้อพ่อเด้อมาเด้อนายเจรวัตรเด้อมาเด้อพ่อพี่บุญเด้อมาหาเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกและหลานเจ้าได้เฮ็ดให้ทำให้ในมื้อนี้วันนี้เด้อพ่อเด้อ
คำแรงลงกะคง มีดลูกคิดเห็นบ่มี เลย แม่นเจ้าไปนัวใส่แล้ว บ่เห็นแววบ่เห็นไง พอพี่บุญเอ้ยสร้างมาป่าเมีย เจ้ากับลูกเต้าไว้ นายเจียรวัตนายวัชระเอ้ยสร้างมาป่าพ่อแม่ไว้ให้ไทยบ้านเพื่อนนั่งมองนะเดี๋ยวนี้ญาติพี่น้องเพื่อนได้แต่งผ้าเวน เคนพระสงฆ์ได้โยมา เชิญเอาดวงวิญญาณเจ้า พอพี่บุญนายเจียรวัตมาที่ปีไข่ นายวัชราลาดโคตรเอ้ยให้เจ้ามา นอกินข้าว ในพาเวนได้ตก ดวงวิญญาณเอ้ยขันแม่นกินได้อิ่มแล้วโตเจ้าอย่าด่วนเมื่อ
มาเด้อพ่อเอ้ยมาหับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้อ
โอ้ความตายไม่น่าเลย จะเข็นค่า อยู่กันมาหลายสิบปีมีสุขสันต์ มาจุราชมาพรากทานไปจากกัน โอ้ วันวานยังวานอยู่คู่เชยชม โอ้ลมจ้าช่วยพาดพาข่าวนี้เถิดจงบังเกิดแก่พ่อพิบูลนายจิรวัฒน์มาทิปิไข่ นายวัชระราชโคตรผู้ห่วงหา บอกพ่อแม่ภรรยาลูกหลานคิดถึงเขาทุกเวลาหยาดน้ำตา คนอยู่หลัง ยังอาวรณ์ พ่อพี่บุญนายจิรวัฒน์นายวัชระเอ้ยขันเจ้าอยู่ภาคเพื่อนคอยไว้ขึ้นกาบอย่าได้ไปไล่หลับดอกที่บุญอยู่ทางนี้ธรณีอยู่ทางใต้ไขประตูเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณ นะนายวัชระลาดโคนพ่อพี่บุญนายจิรวัฒน์มาที่ปีไข่คอยนี่เลี้ยวให้เล่าเฝ้าว่าเต่ามานะขันเดือนมืดให้เจ้าขี่มาซ้ำว่ามาเด้อขันเดือนดำให้เจ้าขี่มาพายกายน้ำโนน มาไว้
เออมาเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้อพ่อเด้อ
โอ้ยเดโน ขันเจ้า มาแต่ที่ไตอย่าฆ่าพื้นดอกแผ่นดิน มือนี้ญาติพี่น้องทาวินห่วงอาวรหาญาติกาวงวานกะเล่าขานเพียงพร้อม มาตามเสียงของของงานฉลองของตีทรงของตีดังมงมงหากได้ยินเด้อแล้วนั่นวิญญาณเจ้า ให้เต่ามานะเอาในตอนนี้ดวงวิญญาณพ่อพี่บุญในจิรวัตรมาที่ปีไข่ในวัดจละลาดโคดคงสีมาฮอดเดียวนะเอาในตอนนี้สีเว้าบอนอาวสานพ่อแม่เอ้ ยเทศทรงดวงวิญญาณ นายวัชระลาดโคตรพ่อพี่บุญนายจิรวัตรมาที่ปีไข่ผู้เพิ่นตายนอไปแล้วไปสวรรค์สาเด้อ ต่อจากนี้ คงเหลือแต่ความหลังโน โน ความดียังอยู่ในใจเสียบ่ลืมลง ได้ พอตายไป ลูกตายไปกะคงไก่แต่เพียงร่างคุณความดียังจำ จือ ดวงวิญญาณเอ้ยถือว่าผมเด้อเทพป่ามาเอาเจ้าเต่าคืนนะบ่อนเคยยืนมองเคยเว้า หลังบ่อนเจ้าเคยนอนสิเหลือไว้ในหัวใจ คันแม่นคิดฮอดเจ้ากะสิเบิ่ง พอพี่บุญในจิรวัตรในวัชละเอ้ยให้วิญญาณเจ้าสบายถึงสวรรค์สันฟ้าวิมานกวงอย่าห่วงหยัง เอาในตอนนี้พอพี่บุญในจิรวัตรในวัชละคงตาย ลูกเต้าเอ้ยพ่อแม่เอ้ยให้เจ้าหักเพียงกัน มีแนวใดปรึกษาอย่าสุภาโลกเว้า พ่อพี่บุญตายไปแล้วนายเจียรวัตรนายวัชระตายไปแล้วพี่หักน้องน้องหักพี่ สร้างคุณงามความดีให้ทำบุญเด้อหยาดน้ำจนเช้าบ้านได้สาลืนนะพี่น้องเอ้ยยับเข้ามาน้อไกลไกล ยับเข้ามา น้อไกล ไกล พ่อพี่บุญนายจิรวัตรนายวัชราศิสังอำลา ถึงบุตรีบุตตาภรรยาพ่อแม่เอ้ยค่อยขอลา ไปเด้อเจ้า ให้ฮักกันเพียนตัวมาพี่น้องทั้งหญิงสายศาสตร์นี่บุญพ่อบ่หลายศาสตร์นี่บุญลูกบ่หลายเลยมาตายได้ตาวคืนสวรรค์ฟ้า แม่ทองทีบนางจิราพรนายคุณอนัญญาคุณครูวานิดาด็อกเตอร์อดิศักดิ์เอ้ยถ้าหากมีโนสา นา พ่อสิกาบลูกสิกาบขึ้นมา เฮินหาเจ้า อยู่บน ว เมียคอยเอ้ยลูกพ่อเอ้ย พ่อแม่เอ้ยศาสตร์นี่เด้อคอยไปก่อน ศาสตร์นี่เด้อลูกไป ก่อน อย่าอาวรณ์น้ำโพดเด้อ พ่อขอให้ลูกเจริญลูกขอให้พ่อแม่พี่น้องเจริญ นะสู่คนเด้อ โอ้ย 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 นอม